เจ้า สวัสดีเจ้า แม่จื้อแม่ผ่องศรี จักร์แก้ว บ้านอยู่หมู่3 บ้านป่าสักหลวง ตำบลสำราญราษฎร์นะเจ้า ณ บัดเดี๋ยวนี้แม่มาอยู่ตี้เทศบาลตำบลสำราญราษฎร์นะเจ้า ตี้มานี่ก็ นึ่ง วันก่อนนั้นแม่เป๋นชมรมผู้สูงอายุนะเจ้า แม่ก็ได้เอาของเป๋นของบริโภคเนี่ยเจ้า เป๋นอาหารแห้ง เช่น นม มาม่า เอามาบริจาค เพราะว่าตำบลเฮามีก๋านกักตั๋วนะเจ้า มีผู้ติดเชื้อนักอยู่เหมือนกั๋นนะเจ้า มันมีตั้งแปดหมู่บ้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะเจ้า แล้ววันนี้ก็มาในนามของคนตี้ออกก๋ำลังนะเจ้า อย่างมะแลงเนี่ย ชมรมผู้สูงอายุเปิ้นจะไปออกก๋ำลังกั๋นตี้ รพ.สต. นะเจ้า เฮาก็ร่วมด้วยช่วยกั๋น ก็มาโดยคุณหมอ ได้มาบริจาคเป๋นทุนนะเจ้า ไว้ซื้อเป๋นอาหาร เป๋นของตี้จะบริโภคหื้อกับ ช่วยเหลือหื้อกับคนตี้เปิ้นถูกกักตั๋ว แล้วก็ผู้ตี้ยากจ๋นเนาะ หลายๆ อย่างเจ้า ก็อยากหื้อเชิญชวน แม่ขอเชิญชวนนะเจ้า ถึงแม้ว่าแม่จะแก่แล้ว แม่ก็ยังมีจิตใจ๋ตี้เป๋นสาธารณะ เป๋นจิตเป๋นกุศล ก็อยากขอเชิญชวนหมู่เฮา หรือว่าหลายๆ ตำบล หลายๆ หมู่บ้านตี้เปิ้นได้ฮู้ได้หันแม่ออกตรงนี้ว่า ขอหื้อทุกท่านมีจิตเป๋นกุศล ได้ร่วมทำบุญตวยกั๋น จ้วยมาบริจาคตี้เทศบาลตำบลสำราญราษฎร์นะเจ้า เพื่อจ้วยเหลือตั้งแต่ละอ่อนตั๋วน้อยๆ จ๋นเถิงผู้สูงอายุตี้เปิ้นลำบากเจ้า นึ่ง ครอบครัวเปิ้นติดเชื้อกา แล้วก็รวมไปตวยเถิงละอ่อนตี้ยากจ๋น ผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ผู้สูงอายุตี้เปิ้นจ้วยเหลือตั๋วเองบ่ได้เนี่ยเจ้า เฮาจะได้เอาไปบริจาคหื้อเปิ้นนะเจ้า เชิญชวนว่าในนามของเทศบาลตำบลสำราญราษฎร์นะเจ้า ขอเชิญชวนท่านตังหลายตี้มีจิตเป๋นกุศลเนี่ยมาจ้วยกั๋นบริจาคตวยนะเจ้า เฮายินดีต้อนฮับตลอดเวลานะเจ้า ตั้งแต่ 8 โมงเนาะ 8 โมง 9 โมง จ๋นเถิง
เวลาราชการ
เวลาราชการนะเจ้า แล้วก็แหมอย่างนะเจ้า ขอเชิญชวนวันตี้ 5 ซึ่งเป๋นวันพ่อนะเจ้า ตี้ผ่านมาเป๋นวันพ่อของรัชกาลตี้ 9 นะเจ้า เฮาจะมีผ้าป่าไปทอดตี้วัดสันมะเกี๋ยงเนาะเจ้า ขอเชิญชวนร่วมบริจาคตวยนะเจ้า ขอหื้อบุญกุศลตี้ท่านตี้จะมาบริจาค ขอหื้อได้ฮับบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ เป๋นทานสำหรับผู้ยากไร้ ผู้ติดเชื้อ ผู้ติดเตียง หลายๆ อย่างนะเจ้า ขอหื้อท่านเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ไม่เจ็บไม่จนนะเจ้า ขอบคุณเจ้า